ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี้เราก็จะมา เล่นเกมนะครับ อืมคงไม่มาขายยาดมนะครับ เกมนี้ก็มีคนแนะนำมานะครับ ก็เป็น เกมใช้ได้ เลย นะครับ สนุกใช้ได้ กราฟงกราฟิก ช่างหัวแม่งครับ เล่นเราเล่นหมดนะ แล้วก็มาเล่นตรงเจ็ดเลยดีกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งถึงหกมันไม่มีอะไรให้ทำนะครับ ก็เดินไปเดินมา เจ็ดก็น่าจะมี อยู่นะฮะ รอแป๊บครับ ส่วนใครที่รอไมค์ครับก็ ยังไม่อัดนะครับ เดี๋ยวค่อยอัดนะฮะ นี่ แป๊บนึงครับ มันเป็นอะไร นี่คือยิงอะไร นี่คือผมยิงใช่ไหม ผมก็บอกแล้วครับว่าไม่ใช่ฝีมือผมครับ ใช่ไม่ใช่ฝีมือผม ตอนนี้เราก็หนีอย่างเดียวนะ ก็จะมีคนข้างหน้าเราเราก็อ่า สงกรานต์ยังไม่ถึงนะครับ อย่าเพิ่งสาดนะฮะ นั่นมันคนละสาดฮะ นี่มึงคืออะไร มึงจะต้องการอะไรจากสังคม อันนี้ก็วิ่งอย่างเดียว อันไหนบอกเลยไม่ได้แดก บอกได้เลยไม่ได้แดกฮะ เราก็ จะเก้า เอ้ยไม่ใช่เราก็จะถึงด่านที่เก้าแล้วนะครับ เกมนี้อาจจะเป็นแบบไม่ได้ ไปแล้วครับ กูไม่รอแล้วฮะ ก็ผมไม่รออะไรแล้วนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ลงถ้าเกิดคลิปนี้แล้วมันเด้งนะฮะ เรา ผมจะไม่แคร์แล้วครับ ผมไม่อยากแคร์แล้ว มึงร้องอย่างกับหมาเลย อ๋อล็อก อ๋อ ล็อกจากนั่น ล็อกจากอะไรก็ช่างหัวแม่ง เออเพิ่งเพิ่งอะไรเนี่ย คือมึงมาทำไม มาทำพื้อ อ่ะแล้วเสือกปิดประตูด้วย เฮ้ย แม็ก แม็กแม็ก มันคนละเกมอะ นี่มันเกมอะไร ปืนลั่นไปกินนี้ แล้วไข่มันนั่งอยู่เงี้ย อืมตัวแดงๆ หืมรู้ฮะรู้เลยใครนะ คนแน่ๆ อันนั้นนะ กูยังจะเล่นมุกได้อีกอืม มันมีอะไรให้กู อือหือ เห็นที่นี่เสียวเลยอ่ะเฮ้อ หัว หัวคนนะ คนหรือเปล่าวะ เปลี่ยนปืนได้ยังเอาเปลี่ยนได้แล้วนะครับ เปลี่ยนได้เป็นพกแล้ว มึงกูก็ยิงมั่งอ่ะอ่ะ เอาต่างคนต่างยิงอ่ะ เอาเอาดิ เอาแม่งตายก่อนโดไอ้กระจอก ผมเห็นมันอะไร drop ตรงนี้ด้วยนะ อ่าชัดทำแมงมุม แมงมุมนะขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหางก้นถุย อย่าลืมกด subscribe กลุ่มเอ้ยอย่าลืมกด subscribe ของผมด้วยนะ นะครับ ผมขอแล้วครับ ผม ผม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  ผม ผม ผมผมผม ผมอุตส่าห์ cast นะฮะเออกว่าจะพูดผมได้ รอไปเถอะ ผมอุตส่าห์ cast นะโอ้โหคุณสงสารผมบ้างเถอะนะฮะสงสารผมบ้าง เธอไม่รัก เธอไม่หลง สงสารผมบ้างนะครับแบบ คุณกด subscribe ผมนิดนึงก็ ยังดีฮะ subscribe ผมตอนนี้ก็ เออ ได้สามสิบ sub แล้วนะครับ ตบมือตบมือตบมือทำ อะไรล่ะฮะ โอ้ไม่ดีใจเลยอะ คนเขามาดูกันเยอะๆไม่ยอม sub รู้เปล่าเสียใจนะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ โอ้ เล่นอะไรเนี่ย มันยิ่งเล่นยากๆอยู่มาเล่นอะไรเนี่ย แม่ อ่าเขาก็อ๋อเราผ่านเรามา กูจะเล็งอะไร อืม เอฟเฟกต์เลือดก็อืม ผมได้ยินเสียงผมก็รู้แล้ว เบื่อมากเลยไอ้ตัวนี้ โอ้ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น แล้วลูกสุดกันนะ เบื่อมากครับปืนนี้ผมอยากเล่นพก คนเกินอะไรผมไม่เล่น อ่าได้ลูกกระสุนพกละ โอ้ยอุ้ยได้สองอันเลยเหรอ ถือว่าปืนใหม่วะ ไม่รู้สิ อ่ามี สุนพกนะ ก็ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โหตกใจเลย ตัวหนามนะครับตัวนี้ เขาสามารถปล่อยหนามได้นะฮะ ใครวะเนี่ย ผีไม่มีญาติอะมึง มึง มึงยิงอะไรกูวะ เขาเรียกมาเก่งเลยวะ ขอลดเสียงหน่อยนะมันเสียงดังอะ กูรู้มึงอยู่นั้น กูแจกของ นี่นี่ อ้าวไม่เข้า แล้วทีนี้มาตีกู อะไร อะไรคุณไปตาย ที่ไหนก็ไป เกมนี้เป็นเกมที่ ผมว่าเสียวมากนะฮะ ผมจะออกไปแต่ละทีก็ ไม่อยากออกฮะ เนี่ยดูดิ เนี่ยออกแต่ละทีอ่ะ คุณดิ ดูโคตรเสียวอ่ะ เสียวไม่พอฮะ ลูกกระสุน มึงแบบมึง drop ให้กูเยอะๆหน่อย นะ อ่าตกใจเมื่อกี้ตกใจ ก็ขอ reload แป๊บนึงนะ อ่า reload เรียบร้อย ปั๊บปั๊บ อ่าอันนี้พกเอาไว้ตกใจนะ ตกใจนะนะพก เฮ้ยตกใจตกใจ ผมว่าผมบ้าแล้ว ถ้าเกิดเล่นอย่างนี้ ผมว่าผมบ้าแล้ว คือมึงไม่มีของให้กูเลยเลย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยกุญแจ อุ้ย อุ้ย ไปไหนอ่ะ โกด โอ้ชัดอะ เอาไอ้เหี้ยลูกกระสุนหมด โอ้ ทางนี้เปล่าไม่รู้อะ น่าทางนี้มั้ง อ่า ทางนี้แน่นอนอะ อ๋อ ลืมเก็บลูกกระสุนตรงนี้ อ่า น่าใช่ทางนี้ ใครยิงวะ มึงเคยยิงกูไหม มึงไม่เคยยิง อ่า พกเราได้ลูกกระสุนแล้วนะฮะ กูต้องไปทางไหนวะ ทางนี้มั้ง น่าใช่ ไม่รู้ว่าผมไปมั่ว ก็ถ้าเกิด คลิปนี้อาจจะปัญญาอ่อนหรือ สำหรับใครหลายๆคนนะ ก็ไม่ปัญญาอ่อนสำหรับผมนะ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ ก็ เอ่อ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมเกม อยากเล่นเกมนี้นะ เอ้า ไอสัตว์เอ้ย ให้กูมาไหนวะเนี่ย ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ ก็ไปหาโหลดจาก Play Store นะครับ Play Store มีอยู่นะครับ ก็ประมาณความจำพื้นที่น่าจะเป็น สี่สิบสองมั้งครับ น่าจะใช่นะ อันแน่ Go to ซะด้วย มามา แป๊บนึงกูขอเคลียร์ไอ้นี่ก่อน มึงยิงอะไรกู อ่าผมจำได้ตรงนี้มีดรอปไม่ใช่เหรอ เอาไปไหนแล้ววะ เพราะเป็นปืนที่ผมอยากเล่นที่สุดนะฮะ เพราะว่า มันเล่นง่ายครับ มันไม่ค่อยลั่น ดูครับ ป่งป่ง เนี่ย เนี่ย มันก็ โอ๊ย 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 กูก็ว่าอะไรเสียงข้างหลังกู อ่า ก็คลิปนี้อาจจะเป็นสิบ สิบ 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 สี่ เอือตายอะ แป๊บนึงครับ ผมกาก กากนิดนึงนะฮะ กากนิดนึงนะฮะ มึงยิงทำไม แป๊บนึงดิพี่ใจเย็น เราก็รีโหลดนะฮะ เออ ขอเปิดเสียงทีวีนิดนึงนะครับ มัน มันเงียบๆไปฮะ ผมไม่ชอบครับ อันไหน อันไหน ตบหลบ ตลบหลังกูเลย เจริญนะ ก็ขอตัดคลิปไปตอนที่ผมผ่านแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่า ครับ หลังจากที่ผมตัดคลิปไป ก็ผ่านแล้วนะครับ กว่าจะผ่าน มันยากครับ <laughs> ลำบากจริงๆครับ บอกตรงฮะ มันลำบากจริงๆ นะฮะ การมีแฟนก็ มันก็ไม่ดีฮะ มันมีผลดีกับผลเสียฮะ โอ้ย การมีแฟนก็คือใครที่แบบแคสเกมนะครับ ก็อาจจะเหมือนผมนะฮะ แฟนชอบงอนนะครับ เถอะเราไปพูดอะไรตรงๆกับเขา เขาก็งอนเราตลอดเลยนะครับ เชื่อผมครับ มีแฟน มันก็ดีสำหรับใครหลายๆคน นะ ผมบอกเลยนะครับ มันดีนะฮะ มันดีแต่ ใครหลายๆคนอะ What's my you to นะ ก็คลิปนี้ก็ขอลา ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคน